ตอนน้อยๆมึงก็เป็นตาฮักอยู่ มันใหญ่ขึ้นมามึงก็เป็นตาสั่งแท้ ฮะ มันก็โพดดอกเว้ย เว้ายากเว้ามึน จับไปปล่อยซะเนาะ ปล่อยอยู่บ่ ฮะ เบิ่งที่ล่ะ ไม่ไปไหนเลย อยู่แบบนี้แหละ อืม หมีขาว สิไปเล่นไสก็บ่ไป วนอยู่นี่แหละ หิวก็แล่นมา ยามหิวนั่น หืม เอาไปปล่อยมันแล้วอยู่ ต้องเห็นหน้าสงสารดอก อืม